จิรช่วยมีสมุดไหมสุธินามีสมุดไหม เอออ้าว
หนูชื่อ
ทีนี้
ค่ะ
คุณครูจะแชร์หน้าจอให้ดู ทำต่อจากครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วใครยังไม่ได้ทำ2แบบฝึกหัดแล้วไปตามเอานะ เคไหม อ้าว ใจเย็นเด้อเอาใหม่
ใส่อะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
เอายังไม่ได้อุ่นเหรอ
ไม่เสียอะไรเลย ไอ้เราเลยเข้าวันด้วย
อันนี้เห็นหน้าจอเป็นอะไรอยู่อะ ฮะ
เปิดไม้หน่อย
เอาใหม่
เปิดขอนี่ด้วย
คุณ
เอาเลย ฮัลโหลใช้อะไรอ่ะ
อ่ะ เห็นหน้าจอนี้ไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
แบบฝึกหัดที่3เห็นแบบฝึกหัดที่3นะ
เป็นค่ะ
แบบฝึกหัดที่3จำนวนนับไม่เกิน100,000และ0อันนี้ง่ายมาก นักเรียนวันนี้นักเรียนก็เขียนวันที่ของวันนี้นะคะวันนี้วันที่วันอะไรเอ่ย
วันนี้วันค่ะ
วันอังคารเราก็เขียนที่สมุดวันอังคาร วันอังคารที่ อ้าว หายไปไหนละ
จิ้มอยู่ด้วย
เลข
เรื่องอะไรอ่ะ
ที่สอง
วันอังคาร อังคารที่เท่าไหร่
วันอังคารที่22ค่ะ
เฮ้ย เว้ย22เมื่อกี้ครูเขียนห้องเมื่อกี้ผิดวันที่แน่เลยอะ มิถุนายน พศ
พศ 264
พศ 2564ค่ะ
นักเรียนเขียนลงไปนะ อ้าว
แล้วครับ
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาเลข4ของครูเบี้ยวซะ เดี๋ยวมีปัญหากับเลข4อ่ะ เสร็จแล้วนักเรียนเขียนว่าแบบฝึกหัดที่3 ข้อ1 จากหลักลูกคิดแสดงจำนวนเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยและตัวหนังสือตามนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเขียนฟังอธิบายก่อน เดี๋ยวค่อยให้เวลาทำตรงเนี้ยที่มันเป็นรูปอย่างเงี้ย ไม่ต้องวาดรูปลงไปนะ
ครับ
นักเรียนก็เขียนตีตารางก็ได้ 1 ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ ตามแบบฝึกหัดอันนี้ เวลาทำให้นักเรียนนับเต๊ะหลักหมื่นมีกี่ตัวเนี่ย มีกี่อัน
ปืนมือ
มีกี่อัน เห็นไหม
ผมมาเห็น
มองเห็นไหม
หนึ่งอัน
อ่ะ ซูมก่อน ซูมก่อน
คนที่กิน เอาเหรอ หรือแก๊ส
หลักหมื่นมีกี่ตัว
สองอันหนึ่ง
หลักหมื่นมีเลข1 ตัวเองก็เขียนเลข1ก่อน ต่อจากหลักหมื่น หลักพันมีเท่าไหร่
หลักพัน มีสอง
ก็เขียนเลข2 หลักหมื่น หลักพัน ตามด้วยลูกน้ำ หลักร้อยอะ
หลักร้อยมีห้า
มีเท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 หลักสิบอะ
ครับ หลักสิบมีสามครับ
มี3 หลักหน่วยอะ
ไม่มีครับศูนย์
จะ ใส่เลข0 อ่านว่าเท่าไหร่เนี่ย
อ่านว่า12,530ครับ
ตัวเองก็เขียนตัวหนังสือให้ถูกนะ 1
ครับ
หอนออึงอ1ไม่เอก1
ตลาดมีขายเป็น
ผมขอตัวไปอัปเดตไลน์แป๊บนึงนะครับ
จ้า
ไม่ได้เนี่ย
12,000
เขียนตารางด้วยใช่ไหมครับ
เขียนด้วยครับ เอาไม้บรรทัดตีให้เรียบร้อยเด้อ 2,500 อ้าว
ตลาดใหม่ก็ดีตรงไหนมัน ร้านอะไรนั้นนะ ที่นู่น ใช่ไหม
30
เราตลาดใหม่ใช่ไหม
อ่าอเมซอน
อะไรเออไม่ซ้ำสิ
เข้าใจไหมเต๊ะ
ไปซื้อโกโก้โลโก้เลย
เต๊ะ
แก้วละ55 บาท
ตัวเลขไทยก็เขียน
เดินเข้าไปซื้อ
เบอร์แป้งแป้งลูกมันจะกิน
ในตลาดเดียวมีดีเยอะ
โกโก้อเมซอนโคตรเจ๋งอ่ะ โคตรรวยอ่ะ
ห้องมี
ไปกินร้านยังกินอยู่เลย กินแล้วมันเจ็บ เกต 2 บาท เกตครับก็
16 บาท17 บาทแล้ว
โอเคไหมข้อหนึ่งโอเคไหมทุกคน
โอเคครับ
อ่ะข้อหนึ่งเสร็จแล้วดูนะฟึบเอาใหม่ข้อสองซูมก่อน ทีนี้ข้อสอง เต้มองเห็นรูปข้อสองไหมนะ
ครับผม
คุณครูให้ดูรูปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยทำเองนะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวจะอัดเป็นคลิปให้ อันนี้ของข้อสองข้อสาม ต่อไปข้อสี่ กับข้อห้า ขยายก่อน เพราะบางคนเปิดเอกสารไม่ได้ก็ดูจากตรงนี้ หลักหมื่นหมดเลยนะห้ามเกินหลักหมื่นนะ มากสุดที่หลักหมื่น ต่อไป
หน้าเขาเปิดหนังสือหรือว่าเปิด
สนุกสนุก
หนังสือ
ไม่ใช่ อันนี้อยู่ในไลน์แบบฝึกหัดนี้อยู่ในไลน์ไม่ได้อยู่ในหนังสือเต๊ะ
อืม
เต๊ะ
เดี๋ยวมึงไปฟังเขามึงไม่รู้เรื่องน้องมันไม่ได้ยินโทรศัพท์อ่ะ
ก่อน
เต๊ะ เต๊ะไม่ได้ยิน
เอาหัวลูก
อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเอาคลิปอันเนี้ย มาแชร์ให้อีกรอบหนึ่งนักเรียนดูข้อ2ใหญ่ยังไม่ต้องทำดูก่อนจิรโชติที่รัก ข้อ2ใหญ่โจทย์บอกว่าให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยลงในช่อง
ครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้อยู่ในหนังสือเต๊ะ
เอาเรียบร้อยอะไร
เต๊ะ เต๊ะมันไม่รู้ว่าเราส่งแบบฝึกหัดไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราค่อยส่งมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะ มาดูก่อน ในตารางนี้นะจิรโชติตัวเลขฮินดูอาราบิกข้อ1อ่านว่าอะไร
อ่านว่า 51,000
เออถูกต้อง
เก้า
1,109
นักเรียนก็เขียนตีตารางลงไปในสมุดแล้วก็เขียน 50,000
อ้าว ไอ้เหี้ยนั่นหนาวะ
51,109
เดี๋ยวดูอย่ามั่วไม่เดี๋ยวคนอื่นดิ ไอ้กูมันกูตีผมอ่ะ นั่งเฉยๆละ
บอกคนนี้เดี๋ยวก็โตด้วย
แล้วก็ต้องเขียนเลขอะไรด้วย เลขไทย
แล้วก็ตัวหนังสือ
ใช่ แบบนี้โอเคไหม เขียนหัวข้อให้ด้วยนะ เขียนหัวข้อตรงนี้ให้ด้วยนะ
ครับ
อ่ะ อันนี้อธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนค่อยทำโอ้ มีทั้งหมด10ข้อ ซูมให้ดูก่อน เอาเฉพาะแบบฝึกหัดที่3 อันนี้ข้อ 3 4 5 6 จิรโชติ เดี๋ยวครูทำเป็นคลิป จิรโชติได้ยินเปล่า อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเอาคลิปนี้มาลงให้อีกหนึ่งรอบ สมมุติว่าเปิดแบบฝึกหัดไม่ได้ หนูเปิดคลิปนะ พอเปิดคลิปก็หยุดตรงหน้าที่เราจะทำ โอเคไหม นี่มีทั้งหมด 10ข้อ
ครับ
แค่นี้วันนี้ เข้าใจไหมสุดที่มา
ผมเข้าใจครับ
เข้าใจดีมาก คุณครูอยากเห็นหน้าทั้งหมด คุณครูขอแคปหน้าจอก่อน ภัคพัฒน์เข้าใจไหมครับ ภัคพัฒน์
ใช่ครับ
โอเค ลลิตา ลลิตามายังเนี่ย ลลิตา
ไม่ดีเพราะพี่ปุ๋ยนั่นแหละ ไม่กินทำตก
ลาลิตาแล้ว
มายังลลิตา
ลาลิตายังหัวฟูอยู่เลยค่ะคุณครู
ลลิตายังหัวฟู
ตัดอะไรมาเอามามัดผมเลยคุณครูเรียกแล้วเนี่ย
นักเรียนทุกคน เดะ คุณครูจะเอาคลิปนี้ส่งให้อีกหนึ่งรอบ
ครับ
เอาคลิปที่เราสอนเมื่อกี้ส่งให้อีกหนึ่งรอบแล้วเต๊ะมาเปิดดูย้อนหลัง
ที่เอา
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
แบบฝึกหัดนี้ยังไม่ได้อยู่ในหนังสือ เพราะยังไม่จบหน่วยที่1 เข้าใจไหมครับเต๊ะ
เอานั่ง
นี่กูพูดอยู่อ่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิป เต๊ะได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เพราะฉะนั้น จบการเรียนการสอนในวันนี้แล้วคุณครูส่งคลิปให้ดูย้อนหลัง ทุกคนดูย้อนหลังแล้วทำแบบฝึกหัดลงในสมุด โอเคไหมคะ
ครับ
โอเคไหม โอเค ทำมืออย่างนี้ดิ โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค เต๊ะ <laughs> ดีมาก ทำค้างไว้ ทำค้างไว้ แคปหน้าจอ โอเค
มันไม่รู้เรื่องหรอก
<laughs> แค่นี้นะ หัวหน้าบอกทำความเคารพ วีบอกทำความเคารพด้วยวี
ฟัง เหรอ อ่า ครับ
ส่งการบ้านเย็นๆนะ แล้วเจอกัน
ครับ
เตรียมตัวไปเรียนชั่วโมงถัดไปจ้า